สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เบียร์กำลังเดินไปซื้อ โอ้โห ปาง เดินมาซื้อกับข้าวให้คุณครูติ๋วกิน เดินไปข้างบ้านนะก่อน ตอนนี้เรายังเดินตรงนี้ได้นะฮะ อีกประมาณ 2-3 เดือนเราก็จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่เราแล้ว กำลังเปิด มาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะครับทุกคนวันนี้ แต่เราจะทอดหมูแดดเดียว เอาข้าวเหนียว เหนียว 20 บาท
โอ้ ต้ม
มีหยังแน่เนี่ย
ไปเบิดนะ จ้า
หมูไม่มีแล้ว ลาบปลา แจ่ว ว่ามื้อนี้สิทอดเนื้อหมู แจ่วมื้อนี้ เอามาปิ้ง ปิ้งไก่หมูสุก ปิ้งตับเลย
ปิ้งตับ เบิดหลายที่ ยังอยู่ไฟแหละ
กินข้าวยามเช้า ก็จะกันโดด ดวงงง ดวงงงว่าเขามันให้ 20 บาท ได้กินข้าวยอดเรา เนี่ยวิทย์เอาให้ พี่แดงเอาให้
โดนอยู่นี่ เดี๋ยวเอาซ้ำๆ มันก็ได้
ได้กินข้าวยอดเรา
มันจะมีสิ้นแห้งแล้ว อยู่บ้าน
เบิ่งอยู่นี่
เอาหนึ่งมา มีขนมบ่
ครับ มาแล้ว เอ็มร้อยก่อนนะครับ ครับ จักบาทครับ เอ็มร้อย กินกับหยังนะครับ
ปลา แจ่วกุ้งเนาะ
ครับ ร้อย โอ้ เห่าครับ ทั่วที่ทั่วแดน ไป เราจะไปทอดเนื้อหมู แล้วก็ต้มไข่กิน เพราะว่าลาบเนื้อเราเหลือเมื่อคืนยังมีอยู่นะครับ โอ้ ฟาง นะทุกคน คลิปนี้เบียร์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นะ วันนี้เราก็กินแบบง่ายๆ นะครับผม เดี๋ยวจะรีบทำงานให้เสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์หน่อยเด้อ วันนี้จะเพิ่มนะ วันนี้ 150 กิโลทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ สวัสดีครับ